Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ หนูอยากจะถามว่าคุณพี่อ่ะเคยขับรถบนทางเท้าหรือว่าเคยพบเจอไหมคะทางเท้า
อ๋อเคยครับ
บนทางเท้าไหมคะมอเตอร์ไซค์อ่ะ
จ้ะ
จักรยานยนต์ผ่านบนทางเท้าบ้างไหม
เจอคนที่ขับขี่รถจักรยานบนทางเท้าไหมคะ
เคยเห็นค่ะ
มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าไหมคะ
เห็นเคยเห็น
เคยเห็นใช่ไหมคะ
เคยขับขี่เองบนทางเท้าไหมคะ
ไม่เคยค่ะเพราะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นค่ะตั้งแต่ซ้อนเคยซ้อนวินมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็สวนขึ้นฟุตบาทซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออไม่ดีแต่เราก็พูดไม่ได้ ตอนนั้นก็รอดไปเพราะว่าไม่โดนตำรวจเรียกเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าถ้าขึ้นสวนฟุตบาทเนี่ยจะโดนเสียค่าปรับป้าก็ไม่รู้ว่าเสียเท่าไหร่หรอกแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยดี
รู้สึกยังไงบ้างคะมันทำให้การขายของยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีส่วนนะคะเพราะว่าเขาขับเร็วแต่จริงๆแล้วตามฟุตบาทมันก็ไม่ใช่ที่รถจะวิ่งไง เขาขับมาเร็วบางทีลูกค้ามาซื้ออะไรเงี้ยลูกค้าก็ตกใจ
เคยได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
ก็แบบเราก็ต้องเดินหลบอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งๆที่มันเป็นทางเท้า
ในฐานะประชาชนอยากให้แก้ปัญหาอะไรไหมคะ
ซ่อมทางเท้าแล้วก็กำหนดกฎหมายให้มันชัดเจน
อยากให้มีมาตรการกฎหมายที่มันเข้มข้นมากกว่านี้
ใช่
เราในฐานะประชาชนที่คิดว่าตอนเนี้ยมาตรการของประเทศไทยอะดีพอหรือยังคะ
ยังไม่ดีครับ จริงๆเขาก็ควรจะมี คือในเมื่อเรารู้ว่าประเทศเรามีมอเตอร์ไซค์เยอะอยู่แล้ว เราอาจจะต้องมีเลนสำหรับมอเตอร์ไซค์ไปเลย แล้วก็การจัดการเรื่องทางเท้าอ่ะบางที่อ่ะมันน้อยมากไงซึ่งมันก็จะไม่มีแบบทางเท้าแทบจะเดินแล้วอ่ะแล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็อาจจะแบบติดหรืออะไรเงี้ยเราก็เข้าใจนะ จริงๆเขาควรจะหานโยบายให้มันแบบสามารถที่จะ support สำหรับคนที่มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็คนที่เดินด้วย เรื่องของขนาดทางเท้าด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีการจัดการที่มันสมเหตุสมผลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าหรือพบเจอผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์บนทางเท้าไหมคะ
ผมไม่เคยขี่นะแต่
เคยขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าไหมคะ
แต่ที่พี่เจอมานี่คือเป็นคนขับหรือว่าเจอ
ทั้งสองอย่างครับ
ที่เจอนี่คือเป็นตัวเองหรือว่าเห็นคนอื่น
ก็ทั้งเห็นทั้งตัวเองด้วยครับ
และสาเหตุที่ตอนนั้นที่ขับนี่เพราะอะไร
มันไม่ค่อยสะดวกครับมันกลับรถไกลอย่างเงี้ยต้องย้อน
ทางเท้านี่ก็สั้นกว่า
ใช่ครับ
ตอนที่ขับนี่เพราะว่า มันรถติดหรือว่าอะไร
ใช่ครับบางทีรีบครับแล้วรถก็ติดนะครับ บางครั้งอะถ้ารีบครับถ้าขึ้น บางทีก็เข็นบ้างครับ
อ๋อ
ทำไมถึงขี่บนทางเท้า
เพราะอะไรเป็นสาเหตุมันมาจาก ความรีบบางทีรถติดมากอะไรเงี้ย เราต้องทำเวลามีอาหารอยู่ในกล่องเราก็ต้องรีบไปส่งอะไรเงี้ยรีบส่งเสร็จก็ต้องรีบกลับมารับออเดอร์อะไรเงี้ยบางทีมันเป็นจังหวะที่รถติดมากๆจริงๆก็ขึ้นทางเท้ามันรู้แล้วว่ามันขับ กฎหมายของผมเคยโดนนะ ผมเคยโดนปรับนะเขาจะดักตรงเสาไฟฟ้าเลยอ่ะวันนั้นน่ะโดนไป2,000ทั้งที่แบบวิ่งยังไม่ได้ถึง500เลยด้วยซ้ำ
ที่อยากแก้ปัญหานี้ครับ
มันก็ต้องแก้ที่ตัวเราครับว่า ถ้าเราไม่ขึ้นถ้าเราไม่ขับขึ้นไป อะไรแบบนี้ครับ
อยากให้มีกฎหมายที่เข้มงวดหรือว่าเป็นแบบนี้ดีแล้ว
ถ้าถามผมก็ใช้อยู่ครับ
ก็อยากให้เป็นแบบนี้
ใช่ครับ
อยากให้เขาแก้ปัญหาอะไรไหมคะหรือว่าก็เป็นแบบนี้ก็ดี
ดีแล้วผมว่าดีแล้วจริงๆมันดีแล้วจริงๆมันดีอยู่แล้วก็คือแบบคนเดินบนฟุตบาทก็จะได้ไม่ โดนรถเฉี่ยวโดนอะไรด้วย
ในฐานะที่เราเป็นเนี้ยเราอยากให้มีกฎหมายที่เข้มงวดมากกว่านี้ไหมหรือว่าเป็นอยู่แบบนี้มันโอเคแล้ว
ควรเข้มงวดมากกว่านี้นะพี่เพราะทุกวันนี้มันก็ปรับแค่2,000ถูกไหมครับ ก็อาจจะปรับให้มากกว่านี้ยึดรถไปเลยก็ได้ ผมว่านะ
เคยขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าหรือพบเจอผู้ที่ขี่บนทางเท้าบ้างไหมคะ
เคยบ้างไหมคะ เคยด้วยเห็นด้วย
ยานยนต์บนทางเท้าไหมคะ
ถ้าแต่ก่อนเคยแต่ไม่เคย
บนทางเท้าหรือว่าพบเจอปัญหาขับรถจักรยานยนต์บนทางเท้าบ้างไหม
ก็ไม่บ่อยครั้งเท่าไหร่
เคยขับขี่จักรยานบนทางเท้าไหมคะ
ไม่เคยครับ
ตอนที่ขับนี่เพราะว่าอะไรคะแบบชั่วโมงเร่งด่วนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ทำไมถึงขี่บนทางเท้าเหรอคะ
ขับรถไกลกับว่า ใกล้ซอย
ทำไมถึงขับอะคะหนูอยากรู้บางทีเวลาเร่งด่วนรีบๆอย่างเงี้ยนานๆครั้งก็ไม่เชิงว่าบ่อย
อยากจะแก้ปัญหานี้ไหมคะ
ก็อยากให้เป็นเหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อเป็นแบบ
เมื่อก่อนก็เคยย้อนได้รายได้ประมาณนี้เมื่อก่อนก็เคยเหมือนขึ้นฟุตบาทได้รายได้ก็อยากให้เป็นเหมือนเดิมแบบนั้น
พอขึ้นฟุตบาทมันจะทำให้เดินทางเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อยากให้มีการแก้ปัญหานี้ไหมคะ
ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นแล้วนะเพราะว่ามันก็ เสี่ยงกับคนที่เดิน
แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไง
ก็จะพยายามจัดระเบียบตรงนี้ให้มันดีที่สุด ก็จะพยายามเข้มงวดตรงนี้ไม่ให้มัน
Audio Jungle.